วันนี้มองมุมใหม่ Five Focus เรามาอยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง ซึ่งเป็นโรงเรียนเฉพาะทางด้านอาชีพช่างสิบหมู่ และศิลปะวัฒนธรรม สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เราจะมาดูการรักษาสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณช่างสิบหมู่ของที่นี่กันค่ะ ผอ.คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทำไมที่นี่ถึงได้ชื่อว่าวิทยาลัยในวังคะ
ค่ะ จากวัตถุประสงค์การก่อตั้งเพื่อที่จะขยายภารกิจของวิทยาลัยในวังชายและวิทยาลัยในวังหญิง
ค่ะ
ออกสู่ภายนอก เพื่อที่จะให้ประชาชนมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ศิลปะไทยโบราณช่าง10หมู่ค่ะ
ค่ะ
วิชาชีพที่วิทยาลัยในวังจัดสอนจะแบ่ง2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือช่าง10หมู่
ค่ะ อืม
กลุ่มที่ 2ก็คือศิลปะและวัฒนธรรมไทย ซึ่งช่าง10หมู่เนี่ยเราจะมีหลักสูตรการสอนอยู่ทั้งหมด 800 ชั่วโมง ซึ่งผู้เรียนต้องมานั่งเรียนกับเราเนี่ย 800 ชั่วโมง
อืม
หรือประมาณ 8 เดือน ส่วนหลักสูตรศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราจะแบ่ง 2 กลุ่มก็คือ 30 ชั่วโมงกับ 40 ชั่วโมง เราสามารถแบ่งผู้เรียนได้ประมาณสัก 3 กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเลย
ค่ะ
ก็จะเป็น New Skill เป็นทักษะชีวิตของเขานะคะ
อืม ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการ Reskill
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว แต่อาจจะทิ้งระยะเวลาหรือวางมือไปเขาก็จะมา reskill อีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
upskill เก่งอยู่แล้วให้เก่งยิ่งขึ้น
อืมอืม
เอาไปต่อยอดในวิชาชีพที่เขากำลังทำอยู่ อย่างเช่นน้องบอมซึ่งเป็นผู้เรียน
ค่ะ
ของเราเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นทั้ง New Skill Up Skill Re Skill อยู่ในตัวเลยค่ะ
ทำไมเราถึงเรียนช่างสิบหมู่คะ
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าบอมชอบในเรื่องของศิลปะอยู่แล้ว ที่เลือกเรียนช่างสิบหมู่หรือช่างศิลปะไทยโบราณ แล้วก็เลือกวิทยาลัยในวังเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นรูปแบบการศึกษาแบบการศึกษานอกโรงเรียน
อืม
พอเป็นการศึกษานอกโรงเรียนเราสามารถจัดการเรื่องของเวลาส่วนตัวได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรามีภาระทั้งงาน
อืม ค่ะ
ทั้งครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นเวลามันก็จะถูกแบ่งเป็นส่วนๆ เพราะฉะนั้นการศึกษานอกโรงเรียนหรือวิทยาลัยในวังก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเรียนเกี่ยวกับศิลปะไทยโบราณด้วย
อืม ค่ะแล้วเรามีพื้นฐานมาบ้างหรือเปล่าคะ
พื้นฐานต้องย้อนไปตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงมัธยมเลยมีพอจะมีบ้างเป็นคร่าวๆก็คือในวัยนั้นก็มีความชอบในเรื่องของงานศิลปะอยู่
อ๋อค่ะๆ
แต่ถามว่า
อืมค่ะ
พอมาเรียนเอาจริงๆแล้วพอมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับศิลปะไทยช่างสิบหมู่โบราณเนี่ยมันจะค่อนข้างจะลึกและแปลกใหม่สำหรับเราเป็นรากเหง้าเป็นประเพณีที่เราจำเป็นต้องศึกษา
อืม อืม ค่ะ
จำเป็นต้องเรียนจากกระบวนการของครูโบราณว่าทำไมท่านถึงให้ใช้วัสดุนี้ทำไมท่านต้องทำแบบนี้ปั้นแบบนี้
อืมค่ะ ค่ะ
ก็จะละเอียดอีกขั้นหนึ่ง
แล้วตอนนี้เรากำลัง สร้างแบบอะไรนะคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นหุ่น หัวโขนก็คือการขึ้นรูปหุ่นหัวโขนแต่เป็นองค์พระคเนศก็จะอยู่ในกระบวนการที่เราจะต้องโกลนหุ่นหรือการปั้นหุ่นก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็จะ กลับไปสู่ในกระบวนการของงานปั้นงานประติมากรรมก่อนที่จะขึ้นมาเป็นหัวโขนประมาณนี้ใช่ครับ
อืม อ๋อค่ะ แล้วผลงานที่ขึ้นชื่อของเรา
ครับมีบ้างครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากการเรียนจบในช่วงของการนิเทศงาน
ค่ะ
ต่างๆหรือการโชว์ผลงานวิทยาลัยในวังก็จะเปิดโอกาสจะพานักศึกษาที่เรียนจบไปออกบูธแสดงผลงานไม่ว่าจะเป็นตามศูนย์ราชการต่างๆบนห้างสรรพสินค้า
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปบนทั้งในเซ็นทรัลไปโชว์ผลงานทั้งงานที่เรียนจบแล้วงานที่เริ่มจะเป็นตัวเองมากขึ้นแต่ว่าก็จะเป็นผลงานส่วนบุคคลแหละใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ เราเอาผลงานอะไรไปโชว์
ก็จะมีทั้งหัวโขนมีทั้งเอาอย่างข้างหน้านี้เป็นองค์คเชนทราชาหรือพระคเนศก็จะเป็นงานหล่อทองเหลือง
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่แล้วก็ต่างเทคนิคกันต่างสีกันที่เห็นสีต่างๆที่ต่างกันเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนเทคนิคแต่วัสดุเดียวกันใช่ครับ
ค่ะ แล้วมีคนมาขอบูชาหมดไหมคะอ๋อ
<laughs> มี ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งด้วยความที่เราสร้างผลงานมาเพื่อให้ผลงานเจอเจ้าของ
อ
ใช่แล้วก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็ถามว่าตอนนี้ก็หมดไปแล้วใช่ครับ
ืม ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือการเรียนศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่ของวิทยาลัยในวังสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ